เย้โอ้น่ารักที่สุดในโลกเลย
สนามบินน้ำ
เย้วันนี้พี่พุทธกับน้องพิมพ์แม่มิงมาพบมาขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพู ที่โรงเรียนชลประทานวิทยานะคะ
วีวอวีวอ
วีวอวีวออ่ะน้องพิมพ์ลงก่อนเดินกับพี่พุทธก่อนเดี๋ยวโอ้โหวีวอวีวอโอ้โหวีวออ่าเดี๋ยวโอเคมาไปแล้วเข้ากันเลยอืมเอาแล้วเข้าไปว้าวว้ายได้นั่งแล้วนะเย้เอารถไปหรือยังรถไปหรือยัง
มาดูกระจกไหม
รถไปยังนะรถไปยังนะ
ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยรถไปแล้วเฮ้ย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 เดี๋ยวว่าเธอไปหน่อยลูกเธอไปนิดนึงว้าวรถมีสันด้วยนะ
สถานีต่อไป สามัคคี Next station สามัคคี
ว้าวทำรูปหัวใจหน่อยเย้เก่งมาก
กลัวลูกกลัวมันไม่ลงอ่ะดูกระจกสินะบ๊ายบายด้วยจ้ะบ๊ายบายไปลงโลตัสใช่ไหมใช่ไหมโลตัสกันเลยนะโลตัสกันเลย
ว้าว
สามัคคี
อ่ะไม่รู้บ๊ายบาย
เออดีใจไหมคะ ว้าดีใจไหมคะได้นั่งรถไฟฟ้านะครั้งแรกกับพี่พุทธกับน้องพิมพ์นะครับ โอ้นั่งรถไฟฟ้าให้เพื่อนๆดูเลยนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถ
เฮ้ย
โปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลยตามไปโลตัสกัน
ไปโลตัส
ไปทำไมไปทำไม
ไปซีซี
ไปทำไมไปทำไม
สถานีต่อไป สนามบินน้ำ Next station สนามบินน้ำ
มันก็จะไม่นิ่มเหมือนรถไฟสายสีม่วงนะ สายสีม่วงก็จะนิ่มกว่าเป็นรางคู่
ชอบไหมคะดูนู่นสูงเลยพี่คนพี่พอดูกระจก
โอ้โห
เห็นวิวไหมเห็นวิวไหมคะ
อ่า
ไป
โอ้ชอบไหมครับ ใครชอบนั่งรถไฟ ยกมือขึ้น เย้น้องอิงชอบนั่งไหมคะ โอ้โหเก่งมาก อ่ะทำรูปหัวใจอีกทีนึงหัวใจหน่อยเย้ โอ้โหน่ารักที่สุดในโลกเลย
สนามบินน้ำ
เย้
ไปโลตัส
อืม
ไปโลตัส
ครับจะไปโลตัสแล้วลูก
ยังไม่ถึงลูกเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ
ช่วยช่วย สถานีต่อไป สถานีแคราย Next station แคราย
พูดมองกล้องหน่อย ไปทำไม โอ้ดีใจไหมครับได้นั่งรถไฟฟ้าครับ ดีใจ
ไปป้ายไหมเห็นป้ายเลย
เออโลตัสมายังถึงหรือยังถึงโลตัสยังครับ
เห็นป้ายยังดูสิ
เย้ถึงโลตัสแล้วนะ
ไหนโลตัสอยู่ไหนลูก
ไปทำไมไปทำไม
แคราย
ไปทำไมไปทำไม้
มาถึงแล วมาลงยืนยืนยืน
อ่ายืนลงก่อน
ยืนลง
อ่าอ่าเดี๋ยวยืนไอ้พุทธลงมา
มาจับมือค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนนะมาตรงนี้
มาทางนี้ อ่ะไป อ่ะลงลงให้พ้น อ่ะไปเดี๋ยวแม่จับมือลูกออกแม่ได้แม่จับมือหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเย้
ก็มีตรงนี้
ไม่ได้เลื่อนขึ้นไม่ใช่เหรอ บ๊ายบาย บ๊ายบายรถไฟฟ้าไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายรถไฟฟ้านะ
เอามาช่วยจับก่อน มาได้พ่อช่วยจับก่อน ทางนู้นค่ะ เย้ ไปเร็วทางออกก่อนนะคะไป
เย้
โลตัส ค่ะ
น้องพิมพ์มาหาพ่อเร็วสอดใต้เสียบเสียบเสียบน้องพิมพ์มานี่
พี่ชายถอย
น้องพิมพ์มา
ไปก่อนไปก่อน
ไม่พิมพ์น้อง
ไปสิน้องพิมไปหาพ่อ
มานี่ลูก รอก่อน
โอเค ไป ไป ไปน้องพิม